ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้แม่เจ้านางมาแล้วเจ้า วันนี้จะแก๋ง เปิ้นฮ้องแก๋งแค แต่อีสานเปิ้นจะฮ้องอ่อมเนาะ วันนี้เฮาจะมีข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม มีบะแลบ ตังบะแลบนะเจ้า มีบะแลบตวย นี่คือบะแลบ นี่คือบะแลบ นี่นะเจ้า แล้วก็มีอันนี้ มะระขี้นก มะเขือขื่น มะเขือกรอบ ถั่วฝักยาว แล้วก็มีผัก ผักอันสะปะสะเปด ผักเยอะแยะไปหมดเลยนะเจ้า มีผักอะหยังก็ใส่เข้าไป มีผักละ ผักชะอมเนี่ยนะ มีผักกาด มีผักจีนี่ ผักชี ผักชีตี้เหม็นๆ ผักอะหยังก็ ผักหยังบ่ฮู้เน่อ นี่เปิ้นเน่อ เปิ้นฮ้อง แล้วก็นี่ดอกสลิดนะคะ นี่ดอกสลิด คนไม่เคยเห็นดอกสลิด อันนี้ผักอะหยังก็ โอ้ย ผักหยังก็บ่ฮู้ จ๋ำบ่ได้ เอามาใส่รวมกั๋นแก๋งเลยเจ้า เดี๋ยวมาดูหน้าต๋ากั๋นเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง